สวัสดีครับ ผมหนุ่มจากช่อง Simple Life Style หนุ่มครับ วันนี้ขอพาทุกคนมาเที่ยวนะครับ มาพักผ่อนแบบสบายๆ เราไปวัดกันดีกว่า แล้วก็ถือโอกาสนี้ไปเดินสะพานสกายวอล์กหรือหลายคนเรียกว่า ซี วอล์ก เป็นสะพานกระจกที่ยื่นออกไปในทะเลนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก นั่นก็คือสกายวอล์กวัดหงษ์ทอง ฉะเชิงเทรา ทางเดินกระจกลงทะเลแห่งแรกของประเทศไทยครับ เดินทางไปวัดหงษ์ทอง ถ้ามาจากกรุงเทพเราสามารถใช้ถนนฉะเชิงเทราบางปะกง และลอดใต้สะพานลอยถนนบางนาตราด เข้าถนนสุขุมวิทสายเก่า จากนั้นก็กลับต่อไปยังอีกประมาณ สิบสี่ กิโล ก็จะเห็นทางเข้าวัดหงษ์ทอง อยู่ทางซ้ายมือ ตรงกิโลที่ หกสิบสอง หรือ หกสิบสาม ปักหมุด จี พี เอส ที่วัดหงษ์ทอง แล้วไปกันได้เลยครับวัดหงษ์ทองเป็นวัดกลางทะเลที่มีชื่อเสียงในเขตรอยต่อจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดสมุทรปราการ ตัววัดตั้งแล้วก็ยื่นออกไปในพื้นที่น้ำเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมของชาวฉะเชิงเทราและชาวจังหวัดสมุทรปราการ รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียง ล่าสุดทางวัดได้มีการเปิดจุดสกายวอล์กวัดหงษ์ทอง เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวมาเดินเล่นในแบบซีวอล์กเป็นการเดินบนแผ่นกระจกนะครับ ที่ยื่นลงไปในทะเลนะครับ ซึ่งเป็นทางเดินลงทะเลที่เป็นกระจกเนี่ยแห่งแรกของประเทศไทย เพราะนั้นวัดหงษ์ทองหรือวัดกลางน้ำตั้งอยู่ที่ตำบลสองคลอง อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ในพื้นที่ริมฝั่งอ่าวไทย บริเวณป่าชายเลนโดดเด่นไปด้วยเจดีย์สีทองอารามเป็นที่บรรจุพระธาตุอรหันต์ในทะเลซึ่งเป็นแห่งแรกของโลกและด้วยเหตุที่มีทำเลที่อยู่พื้นพื้นที่ชายเลน ดังนั้นเมื่อถึงเวลาน้ำขึ้น น้ำทะเลที่เอ่อท่วมจนเต็มแล้วจะแผ่กระจายโดยรอบจนดูราวกับว่าวัดนี้อยู่กลางทะเลเลยทีเดียวครับ จุดเด่นอีกที่หนึ่งของการมาเที่ยวสกายวอล์กวัดหงษ์ทองเรามาชมพระธาตุคงคามมหาเจดีย์ปรีชาประภากร ปราด ปราดสอนนินอนุสรณ์นะครับ ซึ่งเป็นอาคารที่ตั้งเด่นอยู่ สุดทางเดินของกระจกนะครับ ก็จะไปถึง พระธาตุบริเวณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถจะเดินผ่านไปโดยมีทางเดิน เลียบสะพานกระจกไปอีกทีหนึ่งนะครับ เจดีย์ทองอร่ามแห่งนี้นะครับ ประกอบไปด้วยสามชั้นตั้งอยู่ในทะเลและมีทางเดินทอดยาวไปในทะเลเชื่อมต่อบริเวณวัด โดยแต่ละชั้นจะแบ่งออกเป็นดังนี้ ชั้นล่างเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโสธร จำลองและพระพุทธรูปอื่นๆ ชั้นที่สองมีหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่สด หรือพระมงคลเทพมุนี วัดปากน้ำภาษีเจริญ องค์พระแก้วมรกตจำลองประดิษฐานอยู่ ส่วนชั้นบนสุดนะครับ ก็จะมีเจดีย์สีทอง นะครับ ตั้งเด่นอยู่ สามารถเข้าไปชมด้านในได้และและด้านในก็มีแท่น บรรจุพระธาตุพระอรหันต์ในทะเลเป็นแห่งแรกของโลกเลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถจะเดินเข้ามาชมที่ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เรา พลาดไม่ได้เมื่อมาวัดหงษ์ทองก็คือเราต้องมาชมโบสถ์ครับ โบสถ์ของวัดหงษ์ทองซึ่งตั้งอยู่ในทะเลเช่นเดียวกัน โดยการก่อสร้างพระอุโบสถนั้นจะเป็นแบบไทยที่มีทั้งช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์รอบโบสถ์มีลาน ภายในมีพระพุทธชินราชจำลองเป็นพระประธาน นะครับ ไปชมกันเลยครับ ทีนี้เรามาถึงจุดที่สำคัญเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยก็คือ เราจะพาทุกคนนะครับขึ้นไปชั้นเจ็ดของตึก นะครับ เพื่อที่จะชมบรรยากาศรอบๆมุมสูงมองลงมาเห็น โดยรอบของวัด เห็นสะพานที่เดินอยู่ใน สะพานกระจกที่เดินอยู่ในทะเลนะครับ เป็นภาพที่สวยงาม ไปซื้อตั๋วแล้วขึ้นลิฟต์กันเลยครับ พอขึ้นลิฟต์มาแล้วจะเห็นได้ว่าภาพ ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยเมื่อมองจากมุมสูงลงไปนะครับ ค่อนข้างที่ถ้ายืนใกล้ๆบริเวณที่สูงก็ จะเสียวๆหน่อยครับ ไม่เหมาะสำหรับคนที่กลัวความสูงก็ โปรดระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับ เพราะมันทำให้หัวใจเต้นแรง เพราะนั้นห่างมานิดหนึ่งก็ได้เราก็ชมภาพตามที่เราสะดวกนะครับ ก็ภาพรวมทั้งด้านที่เป็นสะพาน อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทางเข้าและอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทะเล เราสามารถชมได้รอบอาคารเลยทีเดียว นั้นเมื่อชมข้างบนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเดินสะพานสกายวอล์กหรือซีวอล์กข้างล่างกันเลย ไปกันเลยครับ เมื่อเรามาถึงเราซื้อบัตรอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้รองเท้าสำหรับเดินบน Sea Walk เป็นรองเท้าผ้านะครับ เมื่อเราได้เราก็ต้องสวมทับกับรองเท้าที่เรานำมาได้เลย หลังจากนั้นเราก็ไปเดินกันเลยครับ สำหรับจุด Sea Walk ของวัดหงษ์ทองนั้นนะครับ มีความยาวประมาณ สี่สิบ เมตร กว้าง สาม เมตร ใช้กระจก สองร้อยสี่สิบ แผ่น หนา สาม ชั้น โดยชั้นล่างสุดจะกันกรด กันด่าง และชั้นที่สองจะเป็นกระจกที่มีความยืดหยุ่น ส่วนชั้นที่สามจะเป็นกระจกนิรภัย โดยแต่ละแผ่นจะมีความหนา สิบ มิลลิเมตร สามารถรองรับน้ำหนักได้ประมาณ สองร้อย คนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ เวลาจะเดินไปบนแผ่นกระจกที่ข้างล่างใสสามารถมองเห็นน้ำทะเลข้างล่างได้เนี่ย ไม่ต้องกังวลหรือกลัวนะครับว่ากระจกจะพังและตกลงไปทะเลอะไรแบบนี้นะครับ ได้รับความบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นคุณภาพของกระจกที่ เขาได้คัดแล้วก็ได้สร้างมันขึ้นมานั้น สามารถจะรองรับได้ถึง สองร้อย คน ซึ่งเราเดินกันจริงๆแล้วเนี่ยไม่ถึง สองร้อย คนครับ เพราะนั้นรับน้ำหนักได้สบายๆ ไปเดินกันเลยครับ เดินกันแบบยาวๆ เดินกันแบบสนุก โก้โก้โก้ แฮ่เดินกันมาเหนื่อยแล้วครับ ขออนุญาตไปนั่งพักทานน้ำชมคนอื่นเดินต่อแป๊บหนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ ช่วยติดตามกันมาจนจบคลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Simple Life สไตล์หนุ่มด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปหน้าเราจะไปกางเต็นท์กัน พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ